ท่ามกลางการเดินหน้ากำจัดกองกำลังกลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์บริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของกาซาวันนี้รัฐบาลของอิสราเอลได้ยื่นคำขาดให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดภายในวันที่ 10 มีนาคมนี้ครับ ทหารอิสราเอลปะทะกับกลุ่มติดอาวุธในเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซาถือเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ด้านสมาชิกคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอลได้ขีดเส้นตายให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดภายในวันที่ 10 มีนาคมนี้ไม่เช่นนั้นกองทัพอิสราเอลจะบุกเมืองราฟาซึ่งเป็นสถานที่พักพิงของผู้ลี้ภัยความขัดแย้งแห่งสุดท้ายในกาซา โดยอิสราเอลจะหลีก เลี่ยงไม่ ให้เกิดความสูญเสีย
The war in Gaza embarrassed the Arab countries that normalized ties with Israel.
ของชีวิตพลเรือนให้ มากที่สุด
The war revealed an ugly face that put these countries in a tough position
หลังจาก ชาวปาเลสไตน์ ในกาซาเสีย ชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า
because their reaction at first did not match the magnitude of the measures taken against Gaza.
29,000 คน
The extension of the
The world must know, and Hamas leaders must know, if by Ramadan hostages are not home, the fighting will continue everywhere to include Rafah area.
ปัจจุบันตัวประกันยังหลงเหลืออยู่ในกาซาอีกไม่ต่ำกว่า 130 คนนะครับหลังจากตัวประกันชุดแรกได้รับความช่วยเหลือเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วแต่ข้อมูลข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลระบุว่าตอนนี้ตัวประกัน 31 คนได้เสียชีวิตแล้ว ด้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC เตรียมพิจารณาร่างข้อมติเรียกร้องให้หยุดยิงที่เสนอโดยผู้แทนแอลจีเรียในวันพรุ่งนี้ แต่ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ผู้แทนสหรัฐประจำสหประชาชาติระบุว่าร่างข้อมตินี้อาจจะกระทบต่อการพูดคุยเพื่อบรรลุข้อตกลงพักรบชั่วคราว นี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าสหรัฐอาจจะใช้สิทธิวีโต้ขัดขวางความพยายามของแอลจีเรีย UNSC มีสมาชิก 15 ชาติครับในจำนวนนี้เป็นสมาชิกถาวร 5 ชาติก็คือสหรัฐสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสรัสเซียและจีนที่มีสิทธิวีโต้ได้โดยการใช้สิทธิวีโต้ของสมาชิกถาวรของ UNSC เพียงชาติเดียวก็จะทำให้การผ่านร่างมติใดๆก็ตามของที่ประชุมประสบความล้มเหลวนะครับ การยื่นคำขาดของคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอลให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวทุกคนตัวประกันทุกคนเนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลอิสราเอลกำลังเผชิญแรงกดดันจากประชาชนภายในประเทศด้วยครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนหลายพันคนในกรุงเทลอาวีฟออกมาชุมนุมเรียกร้องให้จัดการเลือกตั้งใหม่นะครับให้เหตุผลว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลัก แต่ดูเหมือน
ועד לרגע זה, ממש עד לרגע זה,
นายกรัฐมนตรี อิสราเอลจะไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องครับแล้วก็แสดงจุดยืน
הדרישות של החמאס הן הזויות,
ชัดเจนไม่ยอมรับท่าทีของนานาชาติเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์
משמעותן אחת, תבוסה לישראל.
เนื่องจากการกระทำดัง กล่าวถือเป็นการมอบรางวัล
ברור שלא נסכים להן.
ให้ผู้ก่อการร้าย
אבל כשהחמאס הסדר יושג אך ורק במשא ומתן ישיר בין הצדדים, ללא תנאים מוקדמים. ישראל בהנהגתי תמשיך להתנגד בתוקף להכרה חד צדדית במדינה פלסטינית.
และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกที่กรุงเฮกของเนเธอร์แลนด์ได้เปิดการพิจารณาวาระเกี่ยวกับการครอบครองดินแดนปาเลสไตน์ของอิสราเอลนะครับหลังจากผู้แทนกว่า 50 รัฐในสมัชชาใหญ่สหประชาชาติได้ยื่นให้ศาลโลกช่วยพิจารณาสถานะการครอบครองของอิสราเอลเมื่อ 2 ปีที่แล้ว โดยการพิจารณาจะใช้เวลานาน 6 วันเพื่อรับฟังความเห็นจากตัวแทนแต่ละประเทศแต่ผลการพิจารณาในครั้งนี้ไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศครับ